อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆัง อภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
สังฆัง สรณัง คัจฉา
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ.
Āma bhante.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti.
Sādhu.
Sīlena bhogasampadā.
Sādhu.
Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ visodhaye.
ยกพระพุทธเจ้า ยกไว้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สุปะพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง อุทะกัง วะรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ
เอาขึ้นไป พระประธานพุทธองค์แรก องค์แรกฝั่งซ้ายมือเจ้า ไปองค์แรก
มาจับเครื่องบังสุกุลเครื่องนี้เด้อ มาจับ มาจับ ผู้ชายเขามาจับพาเข้า พาเข้านี่ วางเอาละ มีคนวางบ่ วางใส่เลย วาง นี่มาพี่ มาจับพาเข้านี่
เอาบาตรน้ำมนต์มันเนี่ย เฮ้ย บาตรน้ำมนต์ บาตรน้ำมนต์ตั้ง
บาตรน้ำมนต์น่ะนะ บาตรน้ำมนต์อยู่น่ะ เห็นบ่ ทองเหลืองอยู่พระองค์แรกนั่นไป นั่นน่ะ เอาเนสิตมาพร้อม มาพี้ มาพี้ พี้ เนสิตอยู่พี้
อิมานิ มะยัง ภันเต มะตะกะภัตตานิ จตุปัจจยานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มะตะกะภัตตานิ จตุปัจจยานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ Amhākañceva
Amhākañceva
mātāpitu
mātāpitu
ādīnañca
ādīnañca
ñātakānañca
ñātakānañca
kālakatānaṃ
kālakatānaṃ
dīgharattaṃ
dīgharattaṃ
hitāya
hitāya
sukhāya.
Sukhāya.
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
เครื่องบังสุกุล
เครื่องบังสุกุล
และของบริวารเหล่านี้
ของบริวารเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
เครื่องบังสุกุล
เครื่องบังสุกุล
และของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อให้เป็นประโยชน์
เพื่อให้เป็นประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้า
ญาติของข้าพเจ้า
ซึ่งมีบิดามารดา
ซึ่งมีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ลุงป้าน้าอา
ลุงป้าน้าอา
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ภูมิสถานเจ้าที่
ภูมิสถานเจ้าที่
จงมีส่วนร่วม
จงมีส่วนร่วม
ได้รับผลบุญ
ได้รับผลบุญ
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้กระทำขึ้นในวันนี้
ขึ้นในวันนี้
และขอกุศลผลบุญอันนี้
ขอกุศลผลบุญอันนี้
ไปถึงญาติ
ไปถึงญาติ
ที่ละจากโลกนี้ไปแล้ว
ที่ละจากโลกนี้ไปแล้ว
หากว่าดวงจิตวิญญาณ
ดวงจิตวิญญาณ
ของท่านทั้งหลาย
ของท่านทั้งหลาย
ไปตกทุกข์
ไปตกทุกข์
ขอให้ท่านได้พ้นจากทุกข์
ขอให้ท่านได้พ้นจากทุกข์
หากท่านไปถึงสุข
หากท่านไปถึงสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
สาธุ
ตีฆ้องนะ ปล่อยกัน ปล่อย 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 โอเค
มองไปแล้วก็วางลงมา เพิ่นรับ
ปล่อยมือก่อน ปล่อยมือก่อน
โมทนาสาธุการเด้อ
ถวายหลวงพ่อก่อน
พี่น้อง ก็พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเฮา เพียงบุญนี่ก็เทศนา ญาติพี่น้องของเฮาก็คือแม่พ่อเพิ่น พลเสนา แม่นางพลเสนา และญาติพี่น้องลูกหลาน อาตมาก็จำบ่ได้ปานใด ผู้ใดแน่ ก็ขอให้ยามนั้นยามนั้นเด้อ อธิษฐานเอา บอกเอิ้นเอา เอิ้นพ่อ เอิ้นแม่ เอิ้นพี่ เอิ้นน้องของเฮาผู้ที่จากเฮาไปแล้ว บ่ได้เขียนชื่อมาให้หลวงพ่อ จำได้แต่พ่อเพียง
แม่สุภาพ นิลนี
แม่
สุภาพ นิลนี
แม่นางพลเสนา แม่สุภาพ แม่หยังแน่
แม่สุภาพ นิลนี
แม่สุภาพที่คนหนึ่ง แม่
นิลนี
เอาเด้อ เพราะว่าลูกหลานทุกคนเอิ้นบ่ว่า บ่ได้เขียนมา หลวงพ่อจำบ่ได้ ฉะนั้นก็ขออนุโมทนาสาธุการ ขอส่วนบุญส่วนกุศล ไปถึงญาติพี่น้องเด้อ อนิจจา วต สังขารา อุปาทวยธัมมิโน
อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข อนิจจา วต สังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข สัพเพ สัตตา มะรันติ จะ มะริงสุ จะ มะริสสะเร ตะเถวะหัง มะริสสามิ นัตถิ เม เอถะ สังสะโย
เตรียมกรวดน้ำเด้อ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุ Sukhaṃ balaṃ.
Vaḍḍhako dhanavaḍḍhako
sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
ตามไปเลย Iminā puññakammena
upajjhāyā guṇuttarā ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā ca ñātakaṃ piyamamaṃ suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca brahmamārā ca indā ca catulokapālā ca devatā yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca sabbe sattā Puññāni pakatāni me sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ
nassantu sabbadā yeva
yattha jāto bhave bhave ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā mārā labhantu
nokāsaṃ kātuñca viriyesu
me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo nātho paccekabuddho ca
saṅgho nāthottaro
mamaṃ tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā.
Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi
neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā.
Phāsuvihāro cāti. Jayanto bodhiyā
mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano
evaṃ tvaṃ
vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke
sabbabuddhānaṃ
aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
สุขไปเด้อ
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā.
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi.
ก็ขออนุโมทนาบุญเนาะ สำหรับการทำบุญอุทิศให้แก่ผู้วายชนม์เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณมากจ้า